สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างแบบ คู่คี่ครับ เป็นสูตรเดิมนี้ที่เราจะมาตามกันต่อสำหรับแนวทางงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ในงวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ครับ คำนวณได้ 8046 นะครับเด่นหน่วยล่างที่เลขคู่ครับ ซึ่งที่ผมไฮไลท์ให้ไปจะเป็น 046 นะครับเลขออก 06 นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วครับ หน่วยล่างครับ เลขที่เด่นก็จะมีอยู่แค่3เลขเนาะจะมี 0 6 4 ครับมีแค่3เลขครับเด่นหน่วยล่างงวดที่แล้วนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตร หน่วยล่าง แบบ เทียบชนกัน4 0นะครับ ในงวดที่แล้วครับชน0นะครับ ชน0เด่นที่หลักหน่วยครับส่วนสูตรนี้ครับ สูตรนี้จะเป็นแบบคู่คี่ครับมี0มี4มี6นะครับ ก็เด่นที่0 6 4นะครับออก06นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมา คำนวณให้ดูกันนะสำหรับ FC ที่ตามสูตรนี้อยู่นะครับส่วนสูตรเทียบชนนะครับ สูตรเทียบชนแบบ เทียบชนกัน4สูตรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนี้ให้ดูกันอีกทีนะครับอันนี้จะเป็นคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตร ปักหลัก หน่วยแรกนะครับ ระยะยาว12งวดติดนะครับยังไม่พลาดเลยครับสูตรนี้ก็เข้าตัวเด่นที่4คือ6นะมาที่หลักหน่วยครับ สำหรับสูตรนี้ครับแบบคู่คี่ครับเด่นหน่วยแรกเนาะ ถูกเป็น12งวดติดนะครับเราก็จะมาตามมาต่อนะสำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรที่ยังเข้าดีอยู่นะครับ สูตรนี้ครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออก51นะครับเป็นสูตรที่มาได้ถึง2ตัวนะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างนะครับมาได้ถึง2ตัวครับ งวดแรกครับ ได้9157ออก51งวดแรกก็ติดมา2ตัวครับ งวดที่2ครับได้1379ออก23นะครับ งวดที่3ครับได้9157ออก51ต่อมางวดที่4งวดนั้นครับได้804ได้เลขคู่ครับงวดนั้นออก50นะครับงวดที่ ออก54สูตรนี้ได้8046นะครับงวดที่ออก32ได้0268ครับ ต่อมางวดที่7งวดนั้นออก36ครับ ได้8046ออก36นะครับงวดที่8ได้7935ออก85ครับ งวดที่ออก06ได้6824ครับออก06งวดที่10ครับสูตรนี้ได้7935ออก87นะครับ ต่อมางวดที่11งวดนั้นครับ สูตรนี้ได้4602ออก20นะครับ งวดที่12ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ทำได้8046นะครับ ออก06ก็ยังเข้าอยู่ที่หลักหน่วยครับ เข้าตัวที่4คือ6นะครับมาที่หลักหน่วยครับ ส่วนเลข0ก็มาเนาะมาที่หลัก10นะครับ ซึ่งงวดที่11กับงวดที่12ครับติดมา2ตัวเลยครับเข้าที่10หน่วยครับงวดที่11งวดที่12ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นสูตรที่เข้าดีเดียวนะครับฉะนั้นเราก็จะมาตามต่อสำหรับงวดนี้เป็น งวดวันที่1กรกฎาคม นะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ คลิปนี้ครับผมจะคำนวณนะให้ดูตั้งแต่ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ก็มาคำนวณ ไปพร้อมกันครับตั้งแต่งวดแรกที่ศูนย์เริ่มเดินนะครับ มาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับแบบคู่คี่ครับสูตรนี้ จะเป็นแบบคู่คี่ครับ เด่น4ตัวที่หลักหน่วยครับ วิธีคิดครับหลักร้อยบนบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4ครับ สำหรับสูตรนี้ครับจะไม่ใช้เลขคงที่ครับ8บวก3เป็น11 11บวก1ได้12บวก4 16 18 26 29งวดแรกสูตรนี้บวกกันได้9บวกไป2เป็น1 1นับเป็น4ได้5 5บวกไป2แต้มได้ตัวที่4คือ7เลขออก5 1นะครับ เลขที่มาหลักหน่วยแรกเลข1ครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่2นำเลขออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่2สูตรนี้ครับบวกกันได้1 3 7 9เลขออก2 3นะครับ ต่อมาครับงวดต่อมางวดที่3 สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วย ครั้งที่2ครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่3นำบวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่3ครับสูตรนี้บวกกันได้9 1 5 7ได้เลขคี่ครับงวดที่3ก็ติดมา2ตัวครับออก51เนาะ เลขที่เข้าหลักหน่วยเลข1ส่วนเลข5มาหลัก10นะครับ งวดต่อมาครับงวดที่4ครับเรามาลองคำนวณดูครับ งวดที่4หลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่4สูตรนี้ครับบวกกันได้8 0 4 6เลขออก50นะครับ ออก50นะครับ มาที่ตัวที่2คือ0นะครับได้เลขคู่ครับในงวดที่4สีแดงงวดต่อมางวดที่5ครับ ท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่5ครับ สำหรับสูตรนี้บวกกันได้8 0 4 6เด่นที่หลักหน่วยครับ เลขออก54เลขที่มาหลักหน่วยคือเลข4ครับ ก็ถูกเป็น5งวดต่อมาครับก็จะเป็นงวดที่6สูตรนี้ครับวิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4ครับ งวดที่6ในงวดนั้นครับบวกกันได้0 2 6 8ออก3 2ครับ เลขที่เข้า คือ2มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมา ต่อมาครับงวดที่7สูตรนี้ครับเป็นสูตรหลักหน่วยแรกเนาะแบบคู่คี่ครับสูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยแรกบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1นำบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่7สูตรนี้ครับบวกกันได้8 0 4 6ออก36นะครับ เลขที่มาหลักหน่วยคือเลข6เข้าตัวที่4นะครับมาที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมา งวดที่8นะครับ วิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยแรกบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2ครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4ครับงวดที่8ในงวดนั้นสูตรนี้บวกกันได้7 9 3 5ครับออก8 5เข้าตรงที่4ต่อมางวดที่9ครับ งวดที่9สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยแรกบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วย ครั้งที่2ครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4งวดที่9สูตรนี้ครับบวกกันได้6 8 2 4ผลออก0 6เข้าตัวแรกครับ ต่อมางวดที่10นะครับ นำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ วิธีคิดครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับ บวกกับหลักหน่วยแรกบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1นำบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2นำบวกกับหลักร้อยครั้งที่3ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่4งวดที่10งวดนั้นสูตรนี้บวกกันได้7 9 3 5ครับออก8 7เข้าที่ตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยแรก ต่อมาก็จะเป็นงวดที่11เรามาลองคำนวณดูครับ สูตรนี้ครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยแรก บวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่11สำหรับสูตรนี้ครับบวกกันได้4 6 0 2เลขที่ออกคือ20ครับ เข้าตัวที่3มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่12เรามาลองคำนวณเทียบดูครับงวดที่12ที่ผ่านมาครับ สำหรับสูตรนี้ครับงวดที่12ได้เลขคู่ครับ นำเลขที่ออกในวันนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยแรกบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่4ในงวดที่12สูตรนี้ครับบวกกันได้8 0 4 6ครับเลขออก06นะครับ สูตรนี้ ติดมา2ตัวเลยครับเลขดิ่งที่เข้าหลักหน่วยคือ6ส่วนเลข0มาหลัก10นะครับ แต่ว่าสูตรนี้ครับจะนี้ไม่หลักหน่วยครับ เป็นสูตรหลักหน่วยแบบ คู่คี่ครับเด่น4ตัวนะครับเป็นสูตรที่ ยังเข้าอยู่นะครับ สถิติเข้ามาต่อเนื่อง12งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่13ครับที่เราจะมาตามกันต่อนะสำหรับสูตรเดินดีนะสูตรนี้ครับเด่นหน่วยล่างนะครับ วิธีสูตรนี้ครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยแรกครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1นำไปบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2นำบวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลัก10ครั้งที่4 3บวก2ได้5 5บวก6 11บวก3 14 15บวก7 22 24 27ในงวดนี้ครับตัวแรกที่ได้คือเลข7นับไป2แต้มได้9 9บวก4ได้3 3นับไป2ได้5ครับ งวดนี้ครับคำนวณได้7 9 3 5ครับเป็นสูตรเดิมเนาะงวดที่แล้วให้ไปที่8 0 4 6ก็เน้นที่3เลขเนาะงวดที่แล้วซึ่งมีหลายสูตร นะครับ สูตรเทียบชนงวดที่แล้วครับได้0 0 4 6นะครับชนดิน0นะครับ ก็มาตัวรองนะครับตัวรองที่ได้คือ4กับ6นะครับดินไว้ล่างนะครับก็เข้าที่ตัวรองนะครับก็ตีมาครบ3 2ตัวครับงวดที่ผ่านมาเนาะที่เทียบชนได้นะครับเด่น0 4 6นะครับ นี่คือสูตรเดิมนะครับที่ยังเข้าดีนะครับเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างครับ อันนี้คือจะเป็นที่มาที่ไปสำหรับแนวทางสู่หลักหน่วยสูตรนี้นะครับ อันนี้คืองวดใหม่ครับเด่น7935ครับ นี่คือสูตรหลักหน่วยครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่13นะครับ เด่น7935ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนสูตรเทียบชนหลักหน่วยแรกใครที่ตามอยู่เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ที่ผมนำให้ดูจะเป็นสูตร หน่วยล่างแบบคู่คี่ครับเป็นสูตรเดิมนะครับ ที่ลงให้ไป ในงวดที่แล้วนะครับเป็นสูตรเดิมนะ เด่นหน่วยล่างงวดนี้ครับ ได้เลขคี่นะครับสำหรับงวดนี้ครับสูตรนี้ได้เลขคี่ เลขที่ได้วันนี้เด่น7เด่น7เด่น9 7935ครับ7935งวดนี้เด่นที่ หน่วยล่าง นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่13ครับเป็นสูตรเก่าเนาะที่ยังเข้า B ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสูตรเทียบชนเดี๋ยวจะมา วางให้ชมกันนะครับ สำหรับ FC ตามอยู่ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ